รถใครไม่รู้จอดข้างทางไง รถตกปลาเปล่า อ่าแน่เลยเนี่ย อุปกรณ์ครบ โอ้โหทางเข้าหมาย ทางเข้าหมายเนี่ย หมายเด็ดเปล่าไม่รู้เนี่ย เด็ดไม่เด็ดเนี่ยดูดิ เอ้านี่ไงครับ เด็ดไม่เด็ด ไงเล่านี่เด็ดไม่เด็ด อือ เอา ฝีมือตั้มนะครับเนี่ย จอดไปเลย ตั้มทำใหญ่ อ่ะเดี๋ยวปลาไปใส่ ล้างก่อนครับ เดี๋ยวมาแย่งกระตั้มตี ครับเนี่ยครับน้ำหมายบ่อล้างครับ ยังไงก็ น้าตั้ม ครับเดินเดินเดินลงตีแล้วครับ เดี๋ยวค่อยดูว่า หมายนี้ ตีสองคนครับ จะได้กี่แต้มโอเคนะครับเดี๋ยว นานาตามมาได้เลยครับ กัดช้ากันเร็ว
เนี่ยกลางเนี่ยเห็นดำๆเลยเป็นตัวเลย ดูนะ ทำไมไม่เลย น้ำเป็นขึ้นโอ้ เอาเปล่าเฮ้ย
ตาม นั่นไง อยู่แล้วครับ จัดแล้ว
โอ้ หนุ่มเอ้ย
ดูดิ
โอ้ย ผมมิดคอเลย
โอ้โห
เป็นไงครับผม
เจ้าเลยดงมาหน้าตั้มเนี่ย
นี่ครับผม
โอ้ย
ให้คุ้มแก่การรอคอยครับ
ผมตีอยู่ตั้งนานเนี่ยไม่กัดนะตั้มตีสองไม้กัดเลยเหรอ
โอ้โห สุดยอดครับนะ กบยางนะหนุ่มนะครับ นี่ไงเต็มปากเต็มคำ กัดไม่ระแวง
ตามเขาจัดไปสองแล้วครับผมยังไม่ได้เลย ตามไม่ทันแล้วเนี่ย เอ้ย อะไรของมันวะ โอ้โหย นี่ไงเล่านี่ไงเล่า นี่ไงเล่า เนี่ยครับนะมาอีกแล้ว ดูสิ <laughs> อ่า มาช้าแต่มานะ <laughs> สุดยอดครับผม อืม ไม่เข้าป่าดิเนี่ย หมายแตกก็ดี โอ้ย เข้าป่านะเมื่อกี้ลงไปเอามา อุ้ย ดูดิ โอ้ สุดยอดนะ ดันโลดันโลโลบวก โอ้โห รุ่นนี้ดูดิไซส์เนี่ย มันก็เข้ามิดนะครับกบยาง เรียบร้อย ดูดินะ โอ้โห ตอนกัดมันไม่เห็นนะมันป่ามันบังอะนะ ดูรุ่นเนี้ยทำไงเนี่ยทีเนี้ย โอ้โห สุดยอดเลยอะ สวยงามสวยงาม เยี่ยมเลยครับ ครับนี่ครับ ทำเองครับนะครับ หลังจากน้าตั้มครับ นำไปก่อน สองศูนย์ ตอนนี้น้าหนุ่มนะ ตีเสมอแล้วครับ สองสอง แล้วครับ ลุ้นแต้มที่สามครับ นี่แหละครับหมายบ่อล้างเลยครับ มันมีอยู่จริง อ่าน้าตั้มมาอีกแล้วครับ โอ้โหดูดิ
ได้เบ็ดมาปักเบ็ดมาครับ
<laughs> ผักเบ็ดที่ไหนมาตั้ม
ฝั่งนู้นเลย
โอ้โห ดูสิดูสิเต็มปากเต็มคำ เดินสามกิโลปลาสองขีด
เดินสามกิโล
<laughs> โอ้โหหมายเด็ดนะตั้มนะเนี่ย
เด็ดไม่เด็ดไม่รู้ แต่รอดแห้วแล้วครับ
โอ้ยนะตั้มมาสามแล้วนี่ โอ้ยต้องตามนะตั้มไม่ทันนะเนี่ย โอ้โหดู ตามไม่ทันแล้วผมสอง ครับสรุปแต้มวันนี้นะครับก็ ผมก็สองแต้ม อาตั้มพระเอกสามแต้มครับนี่โอ้ยอาตั้มสามแต้มครับ ผมสองเอาแฟนอาตั้มหนึ่งแต้ม โอเคครับวันนี้ก็รวมแล้วก็ห้าแต้มก็ได้เวลากลับแล้วครับ
วัดว่าววัดขาดไม่นับ
<laughs> ขาดยัง โอเคครับ